นี่ก็วิวจากที่เรามาเช่าโรงแรมอยู่ในกรุงเทพนะคะ อันนั้นก็เป็นวัดพระแก้วนี่ วัดพระแก้ว แล้วตรงข้ามกันกับวัดพระแก้วมันก็จะเป็นข้างๆกันถัดไปอีกมันก็จะเป็นวัดโพ วัดโพก็เป็นเจดีย์ตรงนู้น วัดโพเจดีย์นะ แล้วแม่น้ำตรงข้ามแม่น้ำไปก็จะเป็นวัดอรุณนะ สามวัด อันนี้วัดพระแก้ว นี่ก็วัดพระแก้วเนาะ วิวตอนกลางคืนมันก็ดูไม่ออกนะว่าเป็นวัด โรงแรมนี้ก็ใหญ่โต ทางนี้นะคะแบงคอก เราก็ไม่ได้เคยมาทางนี้หรอกนะ เคยมาตอนนั้น อันนี้เราอยู่ตลาดโบ้เบ้เนาะ เคยมาตอนนั้นมันก็กลางคืนไง ขนาดมาตี 4มันก็ตลาดวาย <laughs> ข้างล่างนี่เป็นโบ้เบ้นี่ โบ้เบ้เทา อันนี้น่าจะเป็นโบ้เบ้ทาวเวอร์หรืออะไรเนี่ย อันนี้มันจาก อันนี้ ข้างนอกของโรงแรมนะ กระจก เมื่อคืนก็ไปเดินตลาดมันตรงข้ามคลองข้างล่างนี้ ไปเดินตลาด มันเป็นตลาดผลไม้ ผลไม้อะนะ เป็นตลาดสด ตะวันนะคะ เมื่อวานมาถึงก็ร้อนเลยนะคะ วันนี้เขาว่าฝนจะตก ก็รอดูค่ะ วันนี้ มาลงกรุงเทพเพราะว่ามารับแม่เฉยๆนะแม่ พาแม่ไปต่อภูเก็ตอีก ถ้าไม่มารับแม่ก็ลงภูเก็ตเลยไง อันนี้จะเป็นวังนี่ วัด วังวัด อันนั้นน่าจะเป็นวัดโพธิ์ นี้วัด นี่เป็นต้นไม้ ต้นไม้นี่น่าจะเป็นวัดพระแก้วหรืออะไรเนี่ย เราอันนั้นผิด เคยเข้าไปแล้วค่ะ เคยเข้าไปแล้ว ใช่ใช่ อันสีเหลืองๆอ่ะ ที่เป็นหลังคานั้นน่าจะเป็นวัดโพธิ์ อันนี้วัดน่าจะเป็นวัดพระแก้วที่ว่าสีเขียวๆเนี่ย